สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด การโจมตีอย่างเป็นระบบกับธนาธรคือกระบวนการเดียวกับที่เคยทำกับทักษิณและยิ่งลักษณ์ เหตุการณ์อันเกิดขึ้นกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอาจสร้างความสาแก่ใจให้กับบรรดามินเนี่ยนที่ไม่ชมชอบต่อการเคลื่อนไหวทางการเมืองของคณะก้าวหน้า แต่เหตุการณ์นั้นก็เท่ากับเป็นเงาสะท้อนแห่งความเกลียดชังซึ่งบานปลายกลายเป็นเรื่องร้อนในทางการเมืองหากพิจารณาจากสภาพความเป็นจริงที่เพียงแต่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเดินทางไปช่วยและร่วมหาเสียงกับผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.นครศรีธรรมราชร่วมกับคณะก้าวหน้านครศรีธรรมราชก็ไม่น่าเป็นเรื่องใหญ่โตถึงขนาดมีการจัดตั้งมวลชนออกมากั้นสกัดรถและขัดขวางไม่ให้เคลื่อนไหวได้ตามปกติ กระนั้นหากติดตามและรับฟังเสียงตะโกนด่าทอและที่ยกป้ายเพื่อประณามโจมตีอย่างเป็นระบบเป็นขบวนการก็จะสัมผัสได้ในข้อมูลข่าวสารอันนอกเหนือไปจากการเลือกตั้งท้องถิ่น หากแต่เป็นประเด็นการเมืองระดับชาติตั้งแต่ยุคอนาคตใหม่เท่ากับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้ตกเป็นเหยื่อเหมือนกับกรณีของนายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรสถานการณ์อันปะทุขึ้นที่นครศรีธรรมราชเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งเป็นความต่อเนื่องจากความพยายามในการบดขยี้พรรคอนาคตใหม่บดขยี้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนื่องจากการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม 2562 พรรคอนาคตใหม่ประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมายจึงไม่เพียงแต่ก่อปฏิบัติการเพื่อสกัดมิให้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสสอันได้รับเลือกมาจากประชาชนหากแต่ยังก่อปฏิบัติการเพื่อทำลายพรรคอนาคตใหม่นี่ย่อมเป็นปฏิบัติการด้วยกระบวนการเดียวกันกับที่เคยทำกับนายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผ่านการยุบพรรคไทยรักไทยและการยุบพรรคพลังประชาชนเป็นผลพวงจากการรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน 2549 แม้ผ่านรัฐประหารเดือนพฤษภาคม 2557 มาแล้วปฏิบัติการบทขยี้นี้ก็ยังพุ่งเป้าเข้าพรรคอนาคตใหม่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ แม้ว่าเป้าหมายเฉพาะหน้าคือการสกัดขวางไม่ให้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเข้าไปแสดงบทบาทผ่านการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นแต่เชื่อว่ารากฐานยังเป็นเหมือนเดิมเท่ากับมิได้ยอมรับว่าที่ทำมาล้วนเป็นความผิดพลาดขณะเดียวกันในเมื่อมีการสวมเสื้อเหลืองร่วมกันสกัดขัดขวางและทำร้ายฝ่ายที่เห็นต่างจากตนจึงเท่ากับขยายบทบาทของเสื้อเหลืองให้เข้มข้นยิ่งขึ้นเป็นความเข้มข้นในลักษณะรุนแรงก้าวร้าวทำร้ายผู้คน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ